ออกแน่
ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เลิกงานมา คิดอยากกินแกงขี้เหล็กนะครับ พอดีก็เมนู ไส้ตันนะครับ ไส้ตันจิ้มน้ำพริกนะครับ กำลัง ต้มอยู่นะครับ รอเพื่อนเพื่อนเขาจะมากินด้วยนะครับ ช่วงนี้กำลัง ต้มอยู่ นะครับไส้ตัน นะครับ อันนี้ก็ เพราะว่าผมเป็นคนชอบผักขี้เหล็กนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่เมืองไทยก็ชอบนะครับ ชอบกินแกงขี้เหล็กนะครับ ถ้าอยู่เมืองนอกก็ให้ลูกสาวส่งมาให้นะครับ อร่อยมากนะครับ พอดีนะครับ มีที่หนังนะครับ หนังควายนะครับ นี่หนังควายไม่ใช่ หนังควายก็มี แคบหมูก็มี ตัวนี้แคบหมูนะครับมีแคบหมู ตัวนี้หนังควายนะครับ หนังควายนี่เห็นไหมนี่ ตัวนี้หนังควายนะครับ พอดีก็จะสุกแล้วก็จะเอา ชะอมนะครับชะอมก็ซื้อมาจากร้านอาหารไทยนะครับ เพราะว่าซื้อมาประมาณ ถุงหนึ่งก็ต้องมาแบ่งไว้อัดช่องฟิตไว้นะครับ อัดช่องฟิตแล้วก็เราก็เอามาแกงนะครับ ห่อหนึ่งได้เอามาแบ่งได้5ห่อนะครับ5ถุงนะครับ เวลาเราต้องการแล้วก็เอาออกมาใส่ได้โอเคนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะหอมนะครับ จะหอมตัวนี้ก็ เส้นนะครับ เส้น มีวุ้นเส้นนะครับ ก็ใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับ ต้องใส่วุ้นเส้น นะครับ เห็นไหมครับน่ากินจังเลยนะครับ ส่วนมากอยู่ญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยกินกับข้าวญี่ปุ่นนะครับ กินกับข้าวแต่กับข้าวไทยนะครับ ของญี่ปุ่นมันก็กินได้อยู่แต่ว่ามันก็ เราเป็นคนไทยเราก็ต้องกินกับข้าวไทยนะครับ ก็นานๆกินนะครับของญี่ปุ่นนะครับ
ออกใจไม่ชอบ
ของไทยมันอยู่ท้องดี
กิน
พอดีนะครับ ก็นี่ก็ข้าวเหนียวไทยนะครับ นี่ก็ไม่ใช่ว่าข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะครับข้าวเหนียวไทย ข้าวเหนียวเคี่ยวงูอย่างดีนะครับ
ภาษาไทยมันชอบ
กินของไทยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็อยาก ให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคนะครับได้ที่กินข้าวแล้วนะครับ สวัสดีครับ